เริ่มต้นเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หรือเลือกรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ชุดแต่งนี้นะคะ ลูกค้าไปหาข้างนอกได้เลยนะคะ ชุดแต่งชุดนี้นะคะที่เอามาโชว์น่ะ มูลค่า สองหมื่นแปดพัน บาท
โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ เรามีลดเพียงแค่ สี่พัน
สี่พันเท่านั้น
เท่านั้นซื้อไม่ซื้อ
ซื้อ
ดิวไม่ดิว
ดิว
ดิวไม่ดิว
ดิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในมหานครออโต้โปรแรง
แพงไม่ขาย
เจอกับพวกเราสองคนอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเรารวมตัวเจอกับความคุ้มค่าแน่นอนแต่เดี๋ยวนะคะทำไมวันนี้แต่งตัวมาแบบว่าดูดีเรียบหรูสวยหรูอะไรขนาดนี้คะงงแต่ว่าโดนเทจ้ะได้ยินข่าวว่าโดนเทคืออะไรยังไง
ค่ะ ก็อี พี ที่แล้วไงได้ข่าวว่าน้องอโบครบตัวท็อปใช่ไหมคุณพี่ก็แต่งตัวมาอย่างสวยเลยแต่ขอโทษค่ะหมด
ไม่ทัน
ถูกต้องเออคุณพี่เสียใจมากเลย
ไม่ต้องเสียใจค่ะไม่ต้องเสียใจนะคะที่เรายังโสดเพราะเราสวยมาก
เศร้า
ไม่ต้องเสียใจค่ะที่ อี พี ที่แล้วไม่ทันเพราะว่าวันนี้ค่ะเราอยู่กับเจ้าตัวท็อปอีกหนึ่งรุ่นนี่เลย All New เอ็ม จี ห้า นั่นเอ
โอ้โหยังไงไหนเล่าให้ผมฟังซิว่าตัวนี้มันเป็นยังไงแล้วเหมาะกับพี่บุ๋มไหม
ง เจ้า All New เอ็ม จี ห้า นี่นะคะเขาเป็นตัวท็อปแห่งวงการ city car เลยก็ว่าได้เพราะว่าเขามาพร้อม To be beyond อันนี้คือเขาเรียกว่าคอนเซ็ปต์ของเขามาพร้อมความเหนือกว่าเหนือกว่าด้วยออปชั่นราคานะแล้วก็ดีไซน์ดูสิคะเห็นภายนอกสวยๆแบบนี้นะคะอยากจะบอกว่าเขาคือการตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะคะแน่
อะไรคะ อ๋อ พาพี่บุ๋มไปดูเดี๋ยวนี้เลย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาดูไปทีละชิ้นเลยพี่บุ๋มนี่คันนี้นะคะเรียกว่า Ultimate Lift นะนี่คือชุดแต่งของเขาความเรียบหรูความสวยงามของเขาเริ่มที่ด้านหน้าด้านหน้านะคะก็จะเป็น
ยังไง
นี่สเกิร์ตสีดำเงานะคะตัดกับสีขาวได้แบบลงตัวมากๆสติกเกอร์นี้นะจ๊ะพาดจากฝากระโปรงไปถึงด้านท้ายเลยด้วยเดี๋ยวเราจะไปดู
ค่ะ ถึงเลยใช่ไหมคะอ่า
อ่าใช่ค่ะด้านข้างค่ะนี่เลยสเกิร์ตข้างของเขาก็สีดำเงาเช่นเดียวกันแล้วก็มีสติกเกอร์เพิ่มเข้ามาตัวนี้
เฮ้ยมันรับกันมากเลยนะทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบน
อ่าเป็นไงมันดูแบบสปอร์ตขึ้นมากเลยมาด้านท้ายค่ะด้านท้ายเนี่ยประกอบไปด้วยนี่เลยสเกิร์ตหลังสเกิร์ตหลังก็สีดำเงาเหมือนกันแต่ว่าความแบบละเอียดของเขานะพี่บุ๋มเขาไม่ได้เพิ่มมาใหม่นะคะเพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยเขาเจาะแล้วอันนี้คือของเดิมนะ
สปอร์ตใช่ค่ะ ก็คือรับรับกับรถเดิมๆที่มาที่แต่งชุดนี้
อ่า ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะเรียกว่าเขาใส่ใจมากๆแล้วก็ตรงนี้มีการเจาะตรงตรงกลางไว้ด้วยแสดงว่าอันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ไฟตัดหมอกหลังใช่ค่ะยังมีการแบบว่าอ่า
ใช้งานได้ปกติ โอ้ สุดยอด
detail ให้ใช้งานทุกชิ้นได้มีสปอยเลอร์หลัง
โอ้
เขาเรียกตูดเป็ดนะให้มันเพิ่มความสปอร์ตเนี่ยสีดำเงาเช่นเดียวกันกับตัวรถ
สติกเกอร์
ถูกค่ะสติกเกอร์เนี่ยค่าจากฝากระโปรงมาที่นี่ด้านบนของรถนะหลังคารถมายังท้ายรถแบบนี้เลยค่ะ
ด้านหน้า น้องโบคะ อะไรคะคุณพี่อยากรู้ค่ะอะไรคะ
อ่า
เออ
<laughs> ตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าครีบฉลามนะคะก็ให้มาเช่นเดียวกันพอติดครีบฉลามแล้วเป็นไงฮะ
รู้สึกว่า มันว่องไวมากมันพุ่งปรูดเลยอย่างนี้ดีกว่าเออ
ให้ความรู้สึกแบบว่าสปอร์ตนะสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเดิมๆเป็นยังไงนี่เลยจ้ะอ่าเราจะบอกว่า
อ่า
รุ่นที่เราพามาดูวันนี้นะจ๊ะก็คือรุ่น C นั่นเองนะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะอยากจะบอกว่ารุ่น C เนี่ยนะให้มาก็ถือว่าแบบ
เป็นไงคะ
ครบแล้วนะถ้าเกิดว่ามาแต่งเพิ่มเติมนะแล้วแบบเนี้ยเฮ้ยมันดูแบบดูสปอร์ตแล้วก็ลงตัวมากๆแต่อยากจะบอกนะว่ารุ่นที่เราพาดูเนี่ยคือตัวท็อปจะไม่เกี่ยวกับแม็กนะ
ค่ะ
แต่เดิมๆถ้าสมมุติว่าใครเอาไปแต่งชุดนี้แล้วเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะเปลี่ยนล้อแม็กลายอื่นอย่างเงี้ย
ยังไง ค่ะ
ก็จะหล่อเข้าไปอีกนะคะและเจอหน้าเราสองคนพบกับความคุ้มค่าแน่นอนโปรโมชั่นของเราในวันนี้ก็คือ
ดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หรือหรือนะคะยังไม่จบหรือเลือกรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แล้วถ้าอยากได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ล่ะคะต้องเพิ่มเงินอีกเท่าไหร่คะพี่ผม
ชุดแต่งนี้นะคะลูกค้าไปหาข้างนอกได้เลยนะคะชุดแต่งชุดนี้นะคะที่เอามาโชว์น่ะมูลค่า สองหมื่นแปดพัน บาทแต่ถ้าเกิดว่าใครตัดสินใจจองกับพี่บุ๋มวันนี้นะคะพี่บุ๋มขายให้เพียง แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นไงคุ้มค่าไปเช็คดูได้เลยไม่มีใครทำให้ได้อย่างพี่บุ๋มรับรองได้
โอ้โหสเกิร์ตรอบคันนะคะสปอยเลอร์อีกโอ้โหสติกเกอร์ไปอีกถือมันคุ้มมากๆนะพี่บุ๋ม
คุ้มมากค่ะหาที่ไหนไม่ได้แน่นอน
และอยากจะบอกนะคะว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะเรามีรถเพียงแค่สี่คันเท่านั้นนะคะสีขาวสี่คันเท่านั้นนะคะใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่
สี่คันเท่านั้น ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ หก สี่ หก ศูนย์ หก ค่ะเราจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินนะคะคอยตอบคำถามให้ลูกค้าอยู่ค่ะ
อ้าวโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ซื้อไม่ซื้อ
ซื้อ
ซื้อไม่ซื้อ
ซื้อ
ดิวไม่ดิว
ดิว
ดิวไม่ดิวโอ้โหใครอยากได้ต้องรีบนะคะเพราะว่ามีเพียงแค่สี่คันเท่านั้นนะคะแล้วก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ที่ให้ไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยจดทันหรือเปล่าถ้าจดไม่ทันนะคะก็ไปดูด้วยวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมและถ้าเจอหน้าเราสองคนเจอกับความคุ้มค่าแน่นอน
ดิว สี่คันเท่านั้น
อี พี หน้าจะพาไปรถรุ่นไหนนะคะเอารถรุ่นไหนมาแต่งพาไปดูรถรุ่นไหนที่มันคุ้มค่าแบบนี้ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ